สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงทำนายฝันวันนี้เราจะพูดถึงฝันถึงแมวดำครับผมตอบเลยว่าการฝันถึงแมวดำนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะผมตอบเลยว่าฝันแบบนี้นะครับมันจะเป็นฝันที่เกี่ยวข้องกับทุกขลาภนะอันนี้ในกรณีเดียวกันถ้าเป็นห้วงแห่งการฝันหรือเจ้าชะตาแห่งการฝันอยู่แล้วเนี่ยผมตอบเลยว่ามักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะเราพูดถึงเรื่องของอัปมงคลก่อนนะครับปัญหาด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคร้ายนะครับหรือว่าการมีโรคภัยที่เข้ามาข้องแวะกับชีวิตคุณณช่วงนี้เกิดขึ้นนะครับแปลว่าการฝันเห็นแมวดำนี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อดวงของเจ้าชะตาอย่างแท้จริงนะครับในนี้เองเนี่ยหลายๆทำนายฝันนะครับหรือว่าหลายๆสำนักเองเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตำราโบราณเองเนี่ยจะมักจะพูดถึงเรื่องของการฝันเห็นแมวดำเนี่ยคือลางบอกเหตุแต่ผมบอกเลยว่าการฝันว่าแมวดำหรือว่าฝันว่าในห้วงแห่งความฝันนี้พบเจอแมวดำเกิดขึ้นไม่ใช่ลางบอกเหตุที่เกี่ยวข้องกับเหตุเพศภัยในทางร้ายนะครับแต่จะหมายถึงด้านสุขภาพมากกว่าณเวลานี้เองเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพมีโรคร้ายเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ตกระกำลำบากกับเรื่องของความทุกข์ที่อยู่ในใจนะครับรวมถึงภาวะด้านสุขภาพทำให้มีความทุกข์เกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นที่คุณฝันเห็นแมวดำเกิดขึ้นนะครับผมตอบเลยว่าอันนี้เป็นความทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพครับแต่ด้านดีนะครับด้านมงคลคือคุณกำลังจะมีโชคดีครับกำลังจะมีโชคใหญ่กำลังจะมีโชคดีกำลังจะมีโชคลาภขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามาสู่ตัวคุณเกิดขึ้นนะครับผมตอบเลยว่าการฝันเห็นแมวดำนี้มาพร้อมกับความสุขมาพร้อมกับโชคลาภมาพร้อมกับความเฮงมาพร้อมกับความปังนะครับมาพร้อมกับความสำเร็จเกิดขึ้นแปลว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยหรือว่าทำให้มันสำเร็จอยู่นี้ จะเป็นผลให้กับคุณในทิศทางที่ดีครับมีคนผิวสองสีจากทางทิศใต้เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จครับในนี้เองเนี่ยก่อผลดีกับเรื่องของการรอคอยเช่นคุณกำลังรอคอยคนเข้ามาอุปถัมภ์บอกเลยว่าคนผิวสองสีนี้เป็นคนทั้งสองเพศครับจะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ support นะครับนะหรือว่าเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณช่วงนี้ครับรวมถึงนะครับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกันนะครับช่วงนี้เองเนี่ยก็จะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมาเลี้ยงเพื่อเสริมบารมีให้กับดวงชะตาของคุณนะครับมันถือว่าเป็นพรอย่างหนึ่งเพราะการที่คุณเลี้ยงบริวารนะครับหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเข้ามาสู่ชีวิตคุณณช่วงนี้เองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภมันเกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของความก้าวหน้านะครับหรือว่าภาวะความสำเร็จแบบยั่งยืนนะครับผมตอบเลยว่าการที่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่าการได้มาซึ่งสัตว์เลี้ยงหรือว่าการได้การอนุเคราะห์จากเรื่องของสัตว์เลี้ยงมาสู่ตัวคุณเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นผลดีมากเลยครับจะก่อผลกับเรื่องของความเฮงความสำเร็จความก้าวหน้าทุกประการแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเงามืดที่มันเกาะกลุ่มอยู่นี้คือเรื่องของสุขภาพครับจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นมีโรคร้ายมีโรคภัยระทมทุกข์กับเรื่องของการเป็นโรคนะครับหรือมีปัญหากับเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพจิตแบบนั้นนะครับช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องนี้ มากเป็นพิเศษครับสำหรับการฝันเห็นแมวดำนะครับในหลักโหราศาสตร์เองแล้วเนี่ยหรือว่าตามพื้นดวงแล้วเนี่ยเจ้าชะตาแห่งห้วงความฝันนะครับจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะครับหนึ่งข้อแล้วก็รวมถึงนะครับคาดหวังถึงโชคลาภที่กำลังจะมาผมตอบเลยว่าสองเรื่องนี้เจ้าชะตาแห่งความฝันนะครับจะได้รับอีกสิ่งนั้นนะครับเข้ามาเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงนะครับการที่คาดคะเนการกับเรื่องของอนาคตเองเนี่ยจะได้รับการอนุเคราะห์หรือการอุปถัมภ์จากคนผิวสองสีเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะครับอันนี้ก็เป็นการฝันถึงแมวดำนะครับในห้วงแห่งความฝันนะครับองค์รวมนะสำหรับเรื่องของการฝันเห็นแมวดำนะครับในหัวข้ออื่นเราไปฟังคำทำนายกันได้ครับว่าการฝันเห็นแมวดำมีหัวข้อไหนกันบ้างครับ เรามาฟังฝันต่อมากันได้เลยครับว่าฝันเห็นแมวดำเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับฝันต่อมานี้นะครับชัดเจนมากว่าการฝันเห็นแมวดำเนี่ยมากกว่าหนึ่งตัวนะครับคือสองตัวนะครับในกรณีนี้เองเนี่ยจะส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาแห่งการฝันบ้างเรามาฟังคำนายกันได้ครับผมตอบเลยว่าการฝันเห็นแมวดำเนี่ยมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยชัดเจนมากว่าคุณกำลังจะมีเคราะห์เกิดขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินครับหนึ่งตัวเนี่ยชัดเจนมากว่าคุณจะได้รับโชคจะมีโชคดีๆจะมีสิ่งดีๆนะครับจะมีโชคลาภนะครับหรือว่าโชคดีเนี่ยเข้ามาหาคุณเกิดขึ้นแต่ถ้ามากกว่าหนึ่งเองแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของความหงุดหงิดใจมันเรื่องของความระทมใจมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับการหยิบยืมจากคนรอบข้างจากคนรอบตัวนะครับมีคนมาขอความช่วยเหลือมีคนมาขอหยิบยืมมีคนมาคอยแทะเล็มกับเรื่องของการเงินนะครับแม้ได้รับเงินเดือนนะครับหรือว่าเงินตกเบิกในเรื่องของการเงินทำงานทำเงินก็ตามก็ตามนะครับมักจะมีอะไรที่มาแทะเล็มเช่นอาจจะต้องจ่ายค่านั่นค่านี่เลยเด็ด เดี๋ยวนั้นนะครับรวมถึงนะครับมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกับเรื่องของการเงินเช่นเพื่อนร่วมงานมาขอหยิบยืมมาแทะเล็มกับเรื่องของการเงินนะครับคนในครอบครัวมีเหตุจะต้องจ่ายแบบฉุกเฉินแบบนั้นนะครับหรือมีปัญหาด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตาหรือเจ้าชะตาแห่งการฝันเองเนี่ยจะจ่ายเงินเพราะเรื่องสุขภาพด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการแทะเล็มนะครับกับเรื่องของการเงินของคุณนะครับได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เงินไม่เต็มที่แบบนั้นนะครับจะส่งผลต่อความหงุดหงิดใจและความระทมใจนะครับช่วงนี้เองเนี่ยจะทำสัญญาอะไรนะครับหรือว่าดูเรื่องสัญญาอะไรให้ดูดีๆนะครับเพราะว่าการฝันเห็นแมวดำสองตัวเนี่ยมันหมายถึงการมีเคราะห์หรือการมีทุกข์เกิดขึ้นดูสัญญาดีๆนะครับอย่าค้ำประกันให้ใครอย่าทำสินเชื่อให้ใครนะครับรวมถึงการทำสินเชื่อที่เกิดขึ้นกับดวงของเจ้าตาเองเนี่ยผมก็ต้องตอบเลยว่ายังไม่เห็นผลดีนะครับมันจะมีเรื่องติดขัดเกิดขึ้นและเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับรวมถึงภาวะทางใจเองเนี่ยที่มีเรื่องของความทุกข์เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักผมตอบเลยว่าความรักจะมีปัญหานะถ้าฝันเห็นแมวดำสองตัวเนี่ยแปลว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะมีเรื่องของบุคคลที่สามหรือมือที่สามเนี่ยเข้ามารบกวนกับดวงชะตาความรักของคุณคู่ของคุณความรักของคุณแฟนของคุณนะครับคนคุยอยู่คุณณเวลานี้เขามีมากกว่าหนึ่งระวังให้ดีนะครับเพราะว่าความรักประเภทนี้เองเนี่ยมันคือรักสามเศร้านะครับมันคือความทุกข์มันคือความระทมใจ มันคือความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความสัมพันธ์ระวังนะครับว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะก่อเกิดปัญหาและทำให้ภาวะความสัมพันธ์มันไปไม่รอดนะครับผมบอกเลยว่าภาวะกับเรื่องนี้เองเนี่ยต้องดูดีๆนะครับนะเอ่อมองดีๆนะครับหรือว่าเข้าใจกับบริบทนะครับกับสถานการณ์ณเวลานั้นเนี่ยให้ดีแต่ถ้าเป็นคุณเป็นกำลังเป็นเอ่อกำลังเป็นคนโสดอยู่ณเวลานี้เองเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะมีโชคดีเล็กๆน้อยๆเข้ามาครับแต่ถ้าหมายถึงคนมีคู่หรือว่าคนมีแฟนนะครับให้ดูให้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นบ่อเกิดนะครับเป็นบ่อเกิดแห่งเรื่องของมือที่สามนะครับหรือว่าความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนเข้ามาสู่ตัวคุณณเวลานี้นะครับจะส่งผลต่อดวงชะตาความรักและส่งผลต่อคนในครอบครัวมากๆครับในที่เองเนี่ยก็ก่อผลถึงเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะครับการเงินในที่ทางนี้เองเนี่ยได้พูดไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินที่เงินที่ได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับหรือว่าเงินที่ได้มาแล้วมันจะต้องมีส่วนแทะเล็มเกิดขึ้นหรือว่าคนเข้ามาช่วยขอนะครับหรือว่ามาช่วยใช้เงินเราเกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องของการเงินเองเนี่ยก็หมายถึงว่าการค้าขายสิ่งสิ่งนั้นเองเนี่ย ได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับไม่ว่าจะลงทุนอะไรช่วงนี้ให้ชะลอการลงทุนไปก่อนนะครับหรือว่าการหวังผลกำไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินให้ชะลอไปก่อนนะช่วงนี้เพราะยังไม่ได้ผลดียังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับยังไม่ได้สิ่งที่ตั้งใจนะครับรวมถึงมีคนมาคอยช่วยเราใช้เงินกับเงินในส่วนที่ลงทุนน้ำพักน้ำแรงของตัวเองในการหามาแบบนั้นนะครับช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยครับแต่ผมบอกเลยว่าวงเล็บสำคัญนะสำหรับหัวข้อนี้เลยคือความรักนะครับรักสามเศร้าจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาหรือเจ้าชะตาแห่งการฝันมากๆครับ เรามาฟังฝันต่อมากันได้เลยครับว่าการฝันเห็นแมวดำนี้เป็นยังไงบ้างนะครับฝันต่อมานะครับมันคือการฝันเห็นแมวดำจำนวนหลายตัวเลยนะครับในห้วงแห่งความฝันของเจ้าชะตาเนี่ยผมตอบเลยว่าการฝันเห็นแมวดำหลายตัวเนี่ย เช่นเดียวกันกับการฝันเห็นแมวดำสองตัวนะครับแต่มันทวีคูณนะครับในที่เองเนี่ยก็หมายถึงความระทมใจแบบทวีคูณความระทมใจที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์เนี่ยทวีคูณเช่นกันนะครับจะก่อผลลบจะก่อผลเสียนะครับต่อดวงชะตาของคุณมากๆเลยเดียวคือเรื่องของความทุกข์ทางใจผมพูดไปแล้วนะครับตอนแมวดำสองตัวเนี่ยชัดเจนมากว่ามันจะมีเรื่องของมือที่สามหรือบุคคลที่สามเนี่ยเข้ามาเกิดขึ้นแต่ในกรณีเดียวกันถ้าพูดถึงเรื่องของความรักที่เกี่ยวข้องกับการฝันเห็นแมวดำหลายตัวแปลว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะเสียใจกับเรื่องของความรักมากๆกำลังจะทุกข์ใจกับเรื่องของความรักมากๆจะไม่มีทางแก้ไขปัญหาความรักได้มันมีอันต้องเลิกลามันมีอันต้องจบลงนะครับมันมีอันจะต้องจากลานะครับหรือว่าจากกันด่างถาวรเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะกลับมา return กันได้ใหม่แล้วนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่แย่มากๆทุกข์มากๆเสียใจมากๆเหนื่อยใจมากๆนะครับแบบนั้นหรือว่าต้องร้องไห้กับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอยู่แบบมากๆด้วยเช่นกันผมตอบเลยว่าการฝันเห็นแมวดำหลายตัวนี้ไม่ได้หมายถึงดวงชะตาของคุณจะเป็นผลดีนะครับมันกลับเป็นผลลบนะครับหรือว่าเป็นผลเสียต่อดวงชะตามากๆรวมถึงนะครับด้านอื่นๆคือเรื่องของการงานเองผมบอกเลยว่าเรื่องของการงานมีเกณฑ์สำหรับการแทงข้างหลังมีเพื่อนร่วมงานประสงค์ไม่ดีมีทีมงานที่ไม่ประสงค์ดีกับเรามีทีมงานที่ทำให้คุณหนักใจมีทีมงานที่ทำให้คุณทุกข์ใจเกิดขึ้นนะครับหรือว่าแอบแทงคุณข้างหลัง คิดจะทำร้ายคุณข้างหลังนะครับคิดจะหักหลังคุณคิดจะโกงคุณนะครับหรือว่าคิดจะทำร้ายคุณเกิดขึ้นมันเป็นทีมนะครับเป็นทีมเป็นกลุ่มคนนะครับเป็นคนที่ร่วมงานกับคุณจำนวนมากแบบนั้นผมบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ศัตรูร่ายล้อมคุณมากๆนะครับหรือมีผลเสียกับเรื่องของคนรอบตัวมากๆคนรอบตัวไม่สนับสนุนคุณเลยไม่เห็นผลงานของคุณไม่เห็นทิศทางความดีของคุณไม่เห็นสิ่งที่คุณเคยทำให้เขานะครับไม่เห็นความรักที่คุณมีให้แบบนั้นนะครับอันนี้เป็นความระทมใจคูณสองนะครับรวมถึงการเงินเองนะครับก็จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณคือเรื่องของการเงินที่จะทำให้เสียทรัพย์ก้อนใหญ่เสียทรัพย์ก้อนโตเกิดขึ้นระหว่างการใช้ชีวิตนะครับมีเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาเกิดขึ้นทำให้เสียทรัพย์นะครับอะไรที่ใช้ยานพาหนะนะครับหรือว่าการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะเนี่ยอะไรที่ไม่ได้ทำนะครับเช่นประกันนะครับแบบนั้นก็ควรที่จะทำประกันนะช่วงนี้นะครับหรือว่าประกันวินาศภัยนะครับหรือว่าประกันที่เกี่ยวข้องกับประกันชีวิตเองเนี่ยหรือประกันสุขภาพเองช่วงนี้ผมตอบเลยว่า คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำนะครับเพราะในที่เองเนี่ยมันส่งผลต่อดวงชะตาของคุณคือการเสียหายหรือการเสียทรัพย์นะครับจริงๆแล้วเราพูดถึงการฝันเห็นแมวดำเนี่ยตั้งแต่คำถามแรกๆนะครับหรือข้อแรกๆเลยว่าผมบอกเลยว่ามันคือเรื่องสุขภาพด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโรคภัยหรือโรคร้ายของคุณเนี่ยมันจะเป็นโรคที่แพร่กระจายครับในการฝันนะครับที่เกี่ยวข้องกับแมวดำตรงนี้มันคือการแพร่กระจายของโรคนะครับโรคร้ายนะครับหรือเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันคือระยะสุดท้ายนะครับมันคืออะไรที่หนักใจมันคืออะไรที่แพร่กระจายไปทั่วแล้วมันคืออะไรที่แก้ไม่ได้แล้วนะครับยาตัวไหนก็ไม่สามารถแก้ได้นะครับหรือว่ามีโรคร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณหรือโรคที่เป็นอยู่นี้มันเป็นมานานมันเป็นแบบเรื้อรังมันเป็นมาไม่หายสักทีนะครับแก้ไขไม่หายสักทีนะครับถ้าคนเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับคนที่ทำงานเดี๋ยวก็อาจจะหมายถึงว่าปวดคอบ่าไหล่แบบมากๆนะครับนั่งนานมากๆก็ไม่สามารถแก้ได้ถ้าคนเป็นโรคกระเพาะอาหารก็จะเป็นแผลในกระเพาะอาหารแบบเรื้อรังนะครับแบบนั้นเลยนะอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะมันจะเป็นเกณฑ์ของการเสียทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าทำประกันได้ก็ควรทำนะครับทำประกันสุขภาพได้ก็ควรทำนะครับหรือทำประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนะครับวินาศภัยต่างๆให้ทำนะครับช่วงนี้จะเกิดผลดีต่อดวงชะตานะครับรวมถึงนะครับช่วงนี้เองเนี่ยถ้าฝันเห็นแมวดำหลายตัวเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะครับวงเล็บชัดเจนนะครับว่าคือเรื่องของต่างประเทศด้วยผมตอบเลยว่าต่างประเทศตรงนี้เองเนี่ยมันหมายถึงการเดินทางนะครับเสียทรัพย์เพราะการเดินทางเสียทรัพย์เพราะได้ท่องเที่ยวนะครับเสียทรัพย์เพราะจะได้เสียเงินเพราะเรื่องของความสุขในอนาคตเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับบางท่านจองตั๋วเครื่องบินบางท่านจองโรงแรมที่พักนะครับบางท่านต้องเดินทางไปต่างประเทศเพราะเรื่องของครอบครัวแบบนั้นก็อาจจะทำให้เสียทรัพย์ก้อนโตแบบนั้นนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าการฝันเห็นแมวดำหลายตัวไม่ส่งผลดีต่อดวงชะตาทุกกรณีนะครับ เรามาฟังฝันต่อมากันได้เลยครับก็ยังอิงกับเรื่องของการฝันเห็นแมวดำอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เองเนี่ยจะใกล้ตัวขึ้นมากเป็นพิเศษนะครับในห้วงแห่งความฝันของเจ้าชะตาถ้าฝันเห็นแมวดำอยู่ในห้องนอนนะครับอยู่ในห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องนอนเราอยู่ร่วมกับเขานะครับแบบนั้นเช่นเราฝันว่าแมวดำอยู่ในห้องนอนของเราเองเราฝันว่าแมวดำอยู่ในห้องทำงานของเราเองนะครับหรือว่าฝันว่าแมวดำเนี่ยมานั่งอยู่บนตัวของเรานะครับหรือว่าอยู่บนที่นอนของเราหรือว่าอยู่บนโต๊ะทำงานของเราหรือว่าอยู่ในห้องนั่งเล่นกับเราผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะมีปัญหาด้านสุขภาพจิตครับผมบอกเลยว่าการฝันเห็นแมวดำหรือว่าการฝันประเภทนี้เองเนี่ยจะส่งผลต่อการบั่นทอนจิตใจมีสุขภาพจิตที่มันเป็นเชิงลบมีความทุกข์ระทมใจนะครับกอดปัญหากับเรื่องของความทุกข์ใจเอาไว้กับดวงของเจ้าชะตาเองผมตอบเลยว่าตัวคุณเองช่วงนี้จะมีความเครียดสะสมมากๆมีความทุกข์ใจสะสมมากๆมีเรื่องของความหนักใจที่มันหนักอึ้งอยู่ในใจไม่สามารถแก้ออกไม่สามารถยกย้ายออกไปจากใจได้ไม่สามารถบรรเทาได้แม้จะพยายามบรรเทากับเรื่องของความทุกข์ใจแล้วแต่ก็ไม่ทำไม่สำเร็จนะครับแบบนั้นผมตอบเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาด้านสุขภาพจิตนะครับวงเล็บโรคซึมเศร้านะครับวงเล็บโรคซึมเศร้านะผมตอบเลยว่าฝันประเภทนี้เองเนี่ยมันจะก่อตัวกับเรื่องของเจ้าชะตาเองโดยตรงถ้าคุณกำลังมีความเครียดอยู่มีความทุกข์อยู่หาวิธีกำจัดความเครียดนี้ออกไปจากชีวิตให้ได้นะครับหรือว่าหาวิธีกำจัดความเครียดหรือว่าความทุกข์ใจเนี่ยออกไปจากชีวิตให้หมดสิ้นนะครับอาจจะหมายถึงการหาเรื่องบันเทิงใจฟังเพลงที่ชอบนะครับทานอาหารที่อร่อยนะครับดูหนังที่ชอบนะครับหรือหาซีรีส์ที่เราถูกใจนะครับหรือหาเพื่อนคุยหาเพื่อนบำบัดใจนะครับแบบนั้นจะดีและส่งผลดีต่อเจ้าชะตามากๆนะเพราะผมบอกเลยว่าการฝันเห็นแมวดำที่อยู่ในห้องนอนของเรายิ่งถ้าอยู่บนเตียงนอนของเราหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับเรามากๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณกำลังมีความทุกข์ระทมทุกข์อมทุกข์ผะอืดผะอมนะครับหรือว่าก้ำกลืนฝืนทนแบบนั้นกับเรื่องของความทุกข์ใจนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนั้นนะอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะส่งผลลบมากๆนะครับแล้วส่งผลแห่งความทุกข์ใจด้วยนะในที่นี้เองเนี่ยพยายามกำจัดนะครับหรือว่าพยายามหลีกหนีจากปัญหาให้ได้นะครับพยายามแก้ปมปัญหาให้กับตัวเองให้ได้ถ้าแก้ไม่ได้ให้คนอื่นมาช่วยแก้นะครับเช่นเพื่อนใกล้ชิดของเราเพื่อนที่สนิทครอบครัวของเราเองนะครับหรือแฟนนะครับหรือคนใกล้ตัวแบบนั้นหรือถ้ามากไปกว่านั้นปรึกษานักสุขภาพจิตนะครับหรือว่านักบำบัดจิตเกิดขึ้นนะครับจะดีและส่งผลดีต่อดวงชะตามากกว่าเพราะมันคือความเครียดที่เกาะกลุ่มอยู่ในใจมันคือเงามืดที่เกาะใจคุณแบบแน่นเหนียวนะครับแบบนั้นต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้นะครับคุณเองถึงจะมีสุขภาพใจและสุขภาพจิตและการทำงานความก้าวหน้าจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณด้วยเมื่อจิตสบายใจสบายก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาครับ อ่ะเรามาฟังฝันต่อมาครับฝันถึงแมวดำเช่นกันครับแต่จะเป็นฝันว่าได้อุ้มนะครับได้อุ้มแมวดำเกิดขึ้นได้อุ้มได้เลี้ยงได้โอบกอดนะครับได้เล่นนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เองเนี่ยจะพูดถึงการอุ้มนะครับได้อุ้มแมวดำได้เล่นแมวดำได้หยอกล้อแมวดำนะครับผมตอบเลยว่าฝันประเภทนี้คุณจะมีโชคเข้ามาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกเลยว่าฝันประเภทนี้เองเนี่ยส่งผลดีต่อดวงชะตามากๆคือได้โชคลาภนะครับได้ลาภก้อนใหญ่ได้ลาภจากการลงทุนได้ลาภจากแรงอุตสาหะมานะมุ่งมั่นนะครับแบบนั้นแปลว่าอะไรที่คุณเพียรทำณเวลานี้เช่นถ้าคุณทำงานประจำคุณจะมีโอกาสได้ปรับเลื่อนตำแหน่งนะครับและมีกราฟชีวิตที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆตามบันไดแห่งความสำเร็จแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตานะครับถ้าคุณเป็นพนักงานที่อยู่ทำงานเป็นออฟฟิศธรรมดาทั่วไปก็แปลว่าคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนนะครับมีจุดเปลี่ยนกับเรื่องงานมีโอกาสดีสำหรับเรื่องงานมีจุดสำคัญสำหรับเรื่องงานมีคนมาให้โอกาสดีเรื่องงานมีโอกาสดีๆสำหรับการสมัครงานเกิดขึ้นเขาจะเรียกคุณไปสมัครงานนะครับหรือว่าเรียกคุณไปสัมภาษณ์เกิดขึ้นแล้วเขาจะรับคุณเลยแบบนั้นนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับเรื่องสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยมันคือสมหวังแบบเต็มที่สมหวังแบบเต็มกราฟแบบนั้นนะครับก็ถือว่าดีสำหรับดวงชะตาของคุณมากยิ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยเองแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าหลักแบบนี้เองซึ่งตามหลักโบราณด้วยก็สะท้อนถึงว่าการได้อุ้มแมวดำเนี่ยคือการได้อุ้มโชคดีไว้กับตัวกอดแมวดำไว้แน่นยิ่งหยอกล้อแมวดำเนี่ยแปลว่าโชคจะเข้ามาแบบไม่จำกัดโชคดีจะเข้ามาแบบไม่จำกัดนะครับรวมถึงโชคดีๆลาภดีๆนะครับหรือว่าโอกาสดีๆความสำเร็จดีๆความเจริญก้าวหน้าดีๆความเฮงดีๆก็จะเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณด้วยนะครับเพราะแมวดำเนี่ยอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยถ้าคุณหยอกล้อนะครับหรือว่าได้เล่นกับเขานะครับหรือว่าได้โอบกอดเขาได้อุ้มเขาเนี่ยแปลว่าคุณเปิดใจยอมรับเขานะครับยอมรับความโชคดียอมรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณครับช่วงนี้เองเนี่ยเหมาะกับเรื่องของการลงทุนนะครับทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเล็กๆนะครับหรือว่าการลงทุนใหญ่ก็ตามรวมถึงนะครับเกี่ยวข้องกับความรักเองเนี่ยช่วงนี้เองเนี่ยก็เหมาะมากๆที่จะเปิดใจรับรักใหม่ๆนะครับแฟนใหม่คนรักใหม่คนคุยใหม่เข้ามาหาคุณนะช่วงนี้ถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตานะครับรวมถึงด้านครอบครัวเองก็จะมีสัมพันธไมตรีที่ดีกับคนในครอบครัวนะครับกลับมารักกันกับคนในครอบครัวกลับมาเป็นคนรู้ใจกันอีกครั้งนะครับมีอะไรก็ปรึกษาคนในครอบครัวได้แบบนั้นถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตามากๆครับเพราะการฝันเห็นว่าได้อุ้มแมวดำเนี่ยถือว่าเป็นผลบวกนะครับแล้วก็เป็นผลแห่งความโชคลาภและความโชคดีสำหรับดวงชะตาของคุณด้วยครับ อ่ะเรามาฟังฝันต่อมากันครับฝันเห็นแมวดำตัวใหญ่นะครับหรือแมวดำตัวอ้วนนะครับแมวดำตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ยหรือว่าแมวดำที่ยืนอยู่เหนือคุณนะครับในห้วงแห่งความฝันแล้วแมวตัวนั้นเนี่ยใหญ่มากๆโตมากๆนะครับตัวใหญ่มากๆร่างใหญ่มากๆแบบนั้นผมตอบเลยว่าการฝันเห็นแมวดำตัวใหญ่นี้มันคือความกลัวนะครับมันคือความกลัวที่เกาะกุมใจคุณอยู่แปลว่าณห้วงแห่งความฝันของเจ้าชะตาแห่งความฝันเนี่ยกำลังจะไปทำเรื่องตื่นเต้นนะครับเช่น การเดินทางต่างประเทศนะครับการไปทำงานที่ใหม่นะครับการกำลังจะไปเดทกับใครบางคนการกำลังจะไปทำเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นเช่นไปเที่ยวสวนสนุกนะครับกำลังจะไปผจญภัยในที่ใหม่ๆกำลังจะไปทำกิจกรรมใหม่ๆกำลังจะไปเปิดใจคุยกับคนใหม่หรือว่ากำลังแอบทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องลับๆนะครับระวังให้ดีนะครับว่าความลับมันจะถูกเปิดเผยนะครับเพราะว่าการฝันเห็นแมวดำตัวใหญ่นี้มันคือความกลัวที่เกาะกุมใจคุณอยู่นะครับหรือว่าเป็นเงามืดที่ทับถมใจคุณอยู่แปลว่าไอ้เงามืดตรงนั้นเองเนี่ยที่มีอยู่ในใจเช่นความลับที่มีอยู่ในใจนะครับคุณอาจจะแอบคุยกับใครในฐานะการมีแฟนแล้วหรือมีคนคุยแล้วหรือมีคนในความสัมพันธ์แล้วแอบมีมือที่สามแอบมีคนในความสัมพันธ์ซ้อนผมตอบเลยว่าความลับจะถูกเปิดเผยนะหรือว่าคุณแอบทำอะไรไม่ดีนะครับหรือว่าแอบทำเรื่องทุจริตเกิดขึ้นนะครับหรือว่าทำเรื่องที่ไม่เป็นมงคลเกิดขึ้นนะผมตอบเลยว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกเปิดเผยความจริงความตื่นเต้นตรงนี้เนี่ยมาซึ่งความดีนะครับมาซึ่งความสำเร็จมาซึ่งความก้าวหน้าแปลว่าดวงชะตาของคุณจะได้ถูกเปิดเผยกับเรื่องที่เป็นมงคลเกิดขึ้นนะครับแปลว่าความจริงเท่านั้นที่จะเป็นเรื่องดีๆนะครับอะไรที่คุณปิดบังซ่อนเร้นอยู่ระวังว่าช่วงนี้จะได้ถูกเปิดเผยออกมาจะได้เปิดเผยคลายความลับตรงนั้นออกมาเกิดขึ้นรวมถึงความกลัวที่มาจากความตื่นเต้นเองเนี่ยคุณกำลังทำเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นผลในเชิงลบแต่ถ้าเป็นเรื่องของงานใหม่ๆนะครับไปสมัครงานใหม่กำลังจะไปเดทนะครับหรือว่ากำลังจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับมันเป็นแค่ความกลัวที่อยู่ในใจของคุณณห้วงแห่งความฝันเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นองค์รวมนะครับกับเรื่องของการฝันเห็นแมวดำทุกประเภทเลยนะครับวันนี้เราพูดอย่างภาพรวมเลยนะครับใครที่อยากดูคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ตัวเลขนะครับดูที่ด้านล่างได้เลยครับด้านล่างคลิปนี้นะครับใน description ด้านล่างหรือว่าในข้อความด้านล่างนี้จะบอกศาสตร์ตัวเลขนั้นๆที่เกี่ยวข้องกับหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับบอกอย่างชัดเจนนะครับตามหัวข้อนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมกับเรื่องของการฝันเห็นแมวดำนะครับหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ